เสร็จแล้วทุกคน ถั่วผัดกะปิใส่หมูของเรา โอ้ยน่ากินมากเลยทุกคน เมนูง่ายๆ สไตล์คุณย่าพาชิว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย สวัสดีทุกคน วันนี้คุณย่าพาชิว พาทุกคนมา เก็บวัตถุดิบเพื่อไปทำเมนูกัน วัตถุดิบของเราก็คือ นี่เลย ถั่วฝักยาว ทุกคนถั่วฝักยาวในสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนู ถั่วฝักยาวผัดกะปิ โอเค ไปเก็บวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบกันเลย เก็บวัตถุดิบกันเลย เราไปทำเมนูของเรากันจ้า
ปลากล้องเขาก็ตัดเละละหมดเลยนะ
ตัดเละละหมดเลยก็ทิ้งเลย
พร้อมแล้ว
ก็คือตอนแรก
กระทะพร้อม
สัญญาโค่น
เขาตุ้มได้
ไฟพร้อม
ใช่
ครัวเตาถ่าน
โค่นก็เหมือนแต่ในสวนก็ต้องทำแบบนี้แหละทำสัญญาโค่น
พร้อมทำ เมนู
แต่ต้องเก็บกองให้นะ
ใครเป็นหลักไม่เห็นไว้
มันก็กองให้หมด
ที่อยู่เราหลักตาย
ตาย
ถั่วฝักยาวผัดกะปิของเรา
ว่าเราจะเผาตอนไหนก็อยู่กับเราให้มันกอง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 ไว้
เออ กองกราบรายกราบรายแล้วเขาไปไหน
เออ ทำสัญญาก่อนโค่นมันต้องทำสัญญาอย่างนั้นเลย
น้ำมันหมูลงไปเลยจ้า
เก็บได้ไงโอ้โหตายกัน แล้วเมื่อไหร่จะถูกออกเลย
หลักกิ่งไม้ที่หลักง่ายๆมันเผาตุ้มกันไปเลย
น้ำมันหมูลงไปนะทุกคน
ออกได้หน่อย
แล้วก็
ช่วยช่วย
กระเทียม กระเทียมลงไปผัดให้หอม
ขายเขาก็แต่ละ ร้อยชิ้น หัวก็ขายอะไรขายกินเลย
แต่ว่าสองครึ่ง โอ้มันก็มีนะแบบพวกเพิร์ดสวนเนี่ยใครมันก็ลงขายอยู่ในเฟซเลย แต่ที่เอามาเจ้าเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกันเลยยี่ห้อเดียวกัน
มันมีหลายยี่ห้อนะมันต้องขนว่าอันนู้น
แล้วก็ใส่หมู
บางตัวมัน
ลงไป ใส่หมูของเราลงไปนะคะ
เดี๋ยวมัน ตีมันอะไร
ใส่หมูลงไปเลย แล้วก็ผัดหมูให้สุก
ว่าเป็นตัวก็เป็น
ก่อน แล้วเราก็จะตามด้วย
ตา เรียกเลยนะ
กะปิของเรา
แล้วยังบอกว่าทำให้ตื่นเรื่องว่าตัวไทยไม่ได้ตื่นชื่อเขาได้ไม่รู้ไทย
ผัดเลยหมูของเรา
เป็น หัวน้ำก็หลุดแค่แต่มันมีอะไรนะ กัดมาแต่ฟันนี่ก็โอ้บอกไม่รีบซื้อมันกินยา
คิดอะไรอย่าง
ไอ้ ชัดแบตแม่ โอ้ ดอกทานเขาว่าจะรีบซื้อทำอะไร
เออนี่คือบ้าเด็ก
เดี๋ยวเราให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะ
เดินก็ได้เนี่ยรถเข็นก็แบกเหนื่อยกันขี่ได้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
เนี่ยหมูสุกแล้ว
เสียงอะไรวะ
เราก็จะใส่กะปิลงไปนะเพื่อนๆ นี่เลยกะปิของเรา
ว่า เดี๋ยวมันกบมันเจอตา
เราก็จะผัดกะปิกับหมูของเราให้เข้ากัน
แขนมันขาเลย
เสียงอะไรวะ
ผัดกะปิให้หอมนะเพื่อนๆ กะปิ หอมๆต้องเป็นกะปิเคยนะคะ
อยาก
กะปิเคยจากระยอง โอเคเลยนะเพื่อนๆ ไง
ลูกค้าถึงให้เนี่ย
มีที่ส่งแน่เลย
กะปิเคยจากระยองมันแน่นอนสุด
แล้วที่ว่า เร็วอ่ะ เร็ว
ไม่พอฟักเนี่ย
โอ้วันเด็กต่อวันเนี่ย
โอ้โหเม็ดมาเลยยามา
ๆย่าก็ได้
ต้องฉักมา
กะปิเคยมาจากบ้านญาตินะ
มองยาวอ่ะ
พอดีย่าเป็นคนระยอง
นี่แต่แค่มีตลาดแต่ไม่ส่งนี่
เขาก็ทำกันเองแล้วก็อัดใส่
ตลาดนี้อย่างนี้
ไหไว้
ไม่โอ้โหร้านนี้เหลือขาด
มันจะหอมจะอร่อยมากเลยค่ะ ทำกันเองใช้เคยแท้ๆไม่ได้ผสมอะไร
ไม่ไปนอกก็จะส่งไปไหน
คนชอบปลูกผักก็ส่งทำอย่างนี้ แล้วถ้าไปส่งลูกค้านะก็ปลูกคน
มันง่ายไงถั่ว
เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะทุกคน
บอกแล้วมันยาว
เราจะปรุงรส ด้วย น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย แล้วเราจะชิมนะคะ ดูว่า มันเค็มไหม น้ำตาลปี๊บกับซอสปรุงรสนิดหน่อย ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ กะปิของเราเข้าเนื้อกับหมูก่อน แล้วเราจะมา ชิมแล้วปรุงรสกันจ้า
ลมที่แหละ ยังไม่ได้ทำนมเลย
เราจะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
เดี๋ยวเมียตามปากเบะปากบีแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวเอาเหา
แล้วก็ ซอสปรุงรสนิดหน่อย โอเค ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่ากะปิของเราอร่อยอยู่แล้ว
ตรงด้านวันนะ
โอเคค่ะทุกคนเราจะ
วันครบ
ใส่ถั่วแล้วนะเพื่อนๆ ใส่ถั่วสดๆ ถั่วสดจากสวนเขาก็จะหวานนะคะ ปลอดสารทุกอย่าง เพราะเราปลูกเองใส่ลงไป
ทั้งโมงเออ
ไม่ต้องผัดนานนะเพื่อนๆ คลุกเคล้าคลุกเคล้าแป๊บเดียวพอเลย
ข้าว ต้องไปตรงเอา
ถั่วของเราจะได้หวานกรอบ เรียบร้อย พอแล้วค่ะ โอเค นี่เลย
ใส่หมวกปั๊บแล้วก็ริกกระเรอกระริกกระเรอ
ถั่วผัดกะปิ ของเรา
หมดฤทธิ์
โอเคค่ะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลย เสร็จแล้วทุกคน ถั่วผัดกะปิใส่หมูของเรา โอ้ย น่ากินมากเลยทุกคน เมนูง่ายๆ สไตล์คุณย่าพาชิว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย